กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อนะคะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยชาวโคราชของเราเนี่ยโชคดีหลายๆท่านนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะรางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็ตกเป็นของชาวโคราชเหมือนกัน
อา ค่ะ
แล้วพอไปพูดคุยสอบถามกันไปกันมาเนี่ยได้ทราบว่าได้โชคมาจากการไปกราบไหว้ขอพรจากท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ใช
ที่วัดสมานมิตรวันนี้เราก็เลยพาไปชมบรรยากาศค่ะ
่ ค่ะ
ที่มีประชาชนจำนวนมากนะคะ เดินทางไปสักการะกราบไหว้ขอพร แล้วก็มีการแก้บนค่ะ ในการขอโชคขอลาภนะคะ จากท้าวเวสสุวรรณที่วัดสมานมิตร โดยประชาชนที่เดินทางมาต่างได้นำเครื่องดื่มนะคะ ผลไม้นานาชนิดค่ะ มาถวายแล้วก็มีการจุดประทัดเป็นการแก้บนด้วย แล้วก็ผู้ที่เดินทางมาแก้บนล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ถูกรางวัลประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ที่บริเวณรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณภายในวัดสมานมิตร ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมานะคะ มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเดินทางเข้ามาสักการะกราบไหว้ขอพร แล้วก็ยังมีการแก้บนด้วยนะคะ ในการที่ไปขอโชคลาภจากท้าวเวสสุวรรณของวัดสมานมิตร โดยประชาชนที่เดินทางมาค่ะ ก็มีการนำเอาเครื่องดื่ม มีการนำเอาผลไม้นานาชนิดนะคะ มาถวาย มีการจุดประทัดเป็นการแก้บนด้วย ซึ่งผู้ที่เดินทางมาแก้บนค่ะ เขาบอกว่าถูกรางวัลค่ะ ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เกือบจะทั้งหมดเลยนะคะ ที่บรรยากาศที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็หนึ่งในนั้นแน่นอนเป็นผู้โชคดี จากการขอโชคลาภแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง เป็นจำนวนเงิน สิบสอง ล้านบาทนะคะ ซึ่งเป็น หญิงวัย สามสิบหก ปี แต่ว่าไม่ได้ประสงค์จะออกนามในการ ออกข่าวในครั้งนี้ของเรานะคะ ก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่บ้านหนองรี ตำบลดอนชมพู อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เธอก็พาครอบครัวค่ะ นำเอาผลไม้นะคะ จำนวน สอง คันรถเลยค่ะ มาแก้บนในครั้งนี้ ซึ่งมูลค่าของผลไม้ที่นำมาครั้งนี้ประมาณ สี่หมื่น บาทค่ะ
ค่ะ แล้วเธอยังเปิดเผยด้วยนะคะ บอกว่าการที่เธอถูกรางวัลในครั้งนี้รางวัลที่หนึ่ง สองใบได้ สิบสอง ล้านบาท เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะเมื่อก่อนเนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เธอชอบเข้าวัดทำบุญค่ะ แล้วก็ชอบช่วยเหลือชาวบ้านทั่วไป ถ้าเกิดว่ามีโอกาสว่างเมื่อไรหรือว่าคนแถวๆบ้านมีงาน เธอก็จะอาสาไปเป็นแม่ครัวทำกับข้าว โดยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ทั้งงานบุญงานบวชงานแต่งไปหมดเลย ทำแบบนี้มาตั้งแต่สมัยเด็กๆจนถึงปัจจุบันเลย อยากจะช่วยเหลือชาวบ้านที่ไม่ค่อยมีเงินมีทองค่ะ โดยฐานะทางบ้านของตัวเธอเองก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร ทำงานเป็นลูกจ้างในร้านผลิตอุปกรณ์เกี่ยวกับไก่ชนค่ะ ตอนนั้นเนี่ยมีโอกาสเดินทางมาทำบุญที่วัดสมานมิตร ก็มาอยู่บ่อยๆ แต่ก็ไม่เคยขอพรอะไรเลยค่ะ จนมาทราบว่าทางวัดได้สร้างท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งตนมีความศรัทธาในเทพองค์นี้มาก จึงเดินทางมากราบไหว้เป็นครั้งแรก แล้วก็มีการขอโชคขอลาภนะคะ ในขณะที่ทำการกราบไหว้อยู่นั้น สังเกตเห็นว่ามีอักขระอะไรอยู่ที่เท้าของ ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่สีเขียวที่วัดสมานมิตรเนี่ยแหละ เห็นเป็นตัวเลขค่ะคุณผู้ชมเป็นเลขห้าเลขเก้าเลขเจ็ด ก็เลยนำไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่แค่สองใบเท่านั้นเอง แล้วสองใบที่ซื้อเนี่ยก็ถูกรางวัลด้วยค่ะ
อืมค่ะคนจะโชคดีได้ทรัพย์เนี่ยไม่ต้องซื้ออะไรมากมายเลยนะคะผู้โชคดีค่ะก็บอกว่าผู้ที่จะถูกรางวัลเนี่ยจะต้องสั่งสมบุญและทำความดีอย่างสม่ำเสมอโดยไม่หวังผลตอบแทนสำหรับเงินรางวัลที่ได้รับเนี่ยก็จะนำไปทำบุญต่อแล้วก็จะแบ่งให้กับญาติพี่น้องที่มีความยากลำบาก อ่าก็แบ่งให้ตามสมควรนะคะเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ส่วนทางด้านพระปลัดจรูญโกสโลหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของพระอาจารย์ป๋องนะคะท่านเป็นรองเจ้าอาวาสวัดสมานมิตรค่ะท่านบอกว่าการจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณภายในวัดสมานมิตรเพื่อให้ผู้คนที่ได้เดินทางมาสักการะบูชาได้ระลึกถึงคุณงามความดีแรงยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะโดยมีพระพุทธรูปเป็นองค์ประธานท้าวเวสสุวรรณเป็นเทวดาในชั้นสวรรค์ชั้นแรกของสวรรค์ทั้งเจ็ดชั้นนะคะก็คือชั้นจาตุมหาราชิกาก็เป็นหนึ่งในท้าวทั้งสี่หรือท้าวจตุโลกบาลที่ทำหน้าที่รักษาทิศทั้งสี่โดยท้าวเวสสุวรรณค่ะท่านเป็นเทพผู้เป็นใหญ่ปกป้อง อ่าสิ่งชั่วร้ายนะคะไม่ให้กล้ำกลายแล้วก็เชื่อกันว่าเป็นเทพแห่งความมั่งคั่งด้วยนะคะโดยท่านประจำทิศเหนือค่ะก็ดูแลมนุษย์ทั้งหลายที่กระทำความดีโดยท่านจะบันดาลโชคลาภให้กับผู้ที่สั่งสมคุณงามความดีบุญบารมีสร้างศีลสร้างสมาธิสร้างปัญญาไม่ดูถูกดูหมิ่นไม่เหยียดหยามใครมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะคะผู้นั้นปรารถนาสิ่งใดก็ย่อมสมมุ่งมา่ปรารถนาค่ะ
สำหรับการจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณในครั้งนี้นะคะ ก็สืบเนื่องมาจากลูกศิษย์ได้จัดสร้างเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรก แต่ว่ามีจำนวนน้อยค่ะ จึงได้จัดสร้างท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ สีเขียว สูง ห้า เมตรขึ้นมา เพื่อให้ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาได้มากราบไหว้ท่าน โดยลูกศิษย์ลูกหาก็ได้สมทบทุนช่วยกันสร้าง เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี่เองนะคะ สำหรับพุทธศาสนิกชนท่านใดที่อยากจะเดินทางมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณและมาทำบุญที่วัดสมานมิตร ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ท่านสามารถเดินทางไปได้ทุกวันค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยจนถึงช่วงเย็นๆนะคะ ก็เวลาก็จะอยู่ที่ประมาณตีห้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ค่ะ